แปลหน้า 53 ต่อครับ เจอประธานเจออรัปนะเจอนิบาตอรัปนะนิบาต ต้นประโยคกาลสัตตมีอันนี้เป็นนิบาตปนะก็ขึ้นปนะก่อนประธานสัทธาว่าพระศาสดากิยามีไหมอ่ะตัวขยายประธานก็คือเตนะ หัตถินาอุปัตถิยมาโนนะครับ <coughs> ผู้ครับเป็นวิเศษณะ มาขยายพระศาสดานะครับก็คือผู้พระศาสดาผู้ อันช้างไปหาตติยา <coughs> ผู้แล้วก็ไปหาตติยา <coughs> หัตถินาอันช้างนั้น นะครับเรามาอุปถัมภ์ อุปัตถิก็คืออุปถัมภ์ก็คือบำรุงอยู่นะครับ <coughs> บำรุงแล้วก็มานะอยู่ บำรุงอยู่นะครับ แล้วก็แปลที่กิยาวสิ อยู่นะครับแต่แปลของพระศาสดาเลยเติมราชาศัพท์ว่าประทับอยู่ สิอิก็คือแล้วประทับอยู่แล้วสุขขังสบาย ประธานใหม่ครับโสปิโยกปริเลยกะหัตถีขึ้นมานะครับประธานก็คือช้างหัตถี <coughs> ช้างอันว่าช้างนะครับปริเลยกะแม้นั้นนะครับพาหายะกิยาระหว่าง ละ ยะแล้วนะตะปัจจัยเป็นยะนะละแล้วกรรมคือซึ่งโขงคณะ <coughs> โขงก็คือคณะคณะก็คือหมู่คณะก็คือโขลงหรือฝูงนะครับซึ่งโขง ซึ่งโขลงนะครับกิยาคุมภาคปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันนี้แยกธาตุก็เป็นอะกับปะวะธาตุในการเข้าไปใช่ไหมครับ <coughs> อะก็แปลว่าได้ได้ปาวิเข้าไปสิก็คืออิ กับสอาคมแล้วได้เข้าไปแล้วสู่ นะทุติยาสู่ชัดชัดก็คือเหมือนกับเป็น กลุ่มต้นไม้ใหญ่ๆก็คือพวกพวกป่านะครับ <coughs> สู่ชัด <coughs> แห่งวนป่าตังนั้นนะครับ แล้วก็มาตัวสุดท้ายลงที่อายะนะครับลงที่แก่เพื่อต่อ ก็คำว่าผาสุวิหารัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การอยู่สำราญ ครับ ลำดับการแปลนะครับก็คืออารัปณะนิบาตต้นประโยคกาลสัตตมีตัวแรกประธานก่อนประธานกริยาประธานบทขยายประธานธรรมสังคาหะจาริโยอันว่าพระธรรมสังคาหะกาจารย์อาหะโยกเข้ามากล่าวแล้วยถาอย่างไรประธานกริยาแล้วก็อย่างไรขยายนะครับขึ้นใหม่ประธานใหม่ ธรรมสังคาหะกา จาริโยอันว่าธรรมพระธรรมสังคาหะกาจารย์อาหะข้างล่างสุดเปิดหลังอิติกล่าวแล้วเอวังโยกเข้ามาอย่างนี้ ว่านะอัฏฐะครั้งนั้นโยกเข้ามาเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั้นเป็นประธานกิริยาอโหสิ ได้มีแล้วตัวขยายหัตถินาคัสสะแก่ช้างตัวประเสริฐนั้นว่าเข้าเลขใน ประธานอาหังโข อันว่าเราแล อากินโนเกลื่อนก่นนะนะแล้วนะครับ วิหารามิ กิยาอีกตัวหนึ่งย่อมอยู่ ติอันติสีธามิมะย่อมอยู่วิหาระอยู่นะครับ มาตัวขยายด้วย ตติยาหัตถีหิด้วยช้างพลายทั้งหลายช้างพลายน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าหัตถีนิหัตถินีนะ หิหัตถินีหิด้วยหิคือด้วยทั้งหลายด้วยจุดๆทั้งหลายด้วยช้างพังทั้งหลายต่อไปตัวสุดท้ายหัตถิกะละเพหิ หิด้วยจุดๆทั้งหลายด้วยช้างสะเทินทั้งหลาย แล้วก็เอาตัวสุดท้ายตัวหิตทิดหัตถิตฉาเปหิ หิด้วย ช้างผู้ลูกน้อย มันคล้ายๆปัจฉาคือมาทีหลังภายหลังก็คือช้างตัวสุดท้าย ซึ่งช้าง ผู้ลูกน้อย หิทั้งหลายนะครับ โยกอาหารเข้ามาอาหารอันว่าเรา ขาทามิย่อมขาท่าธาตุขาท่าธาตุในการเคี้ยวกินย่อมเคี้ยวกิน ตินนานิซึ่งหญ้านิคือทั้งหลายนะครับ มีโยกขยาย ชินนักคาหิจะเอวะ อันนะออกจากสิ่งของก็คืออันหญ้าคือเติมได้อันเข้าไปสำเนียงวิเศษณะมีคือผู้พี่นะครับมีปลายก็คืออัคคะปลายอันอันนะใส่สำเนียงวิเศษณะอันอันช้างทั้งหลายคือใส่เตหิอธิเข้าไป ช้างทั้งหลายเหล่านั้นฉันชินนะตัดแล้วนะนะนี่คือแล้วนะครับ
ชอบนอนตรงตรง
เอ่อจะด้วยเอวะนั่นเทียวนะครับโยก
ที่ลานบ้านอะ
จบไปแล้วขึ้นใหม่
นอนแบบนอนจริงอะ
หัตถี เตหัตถีอันว่าช้างทั้งหลายประธานะกิยาขาทันติย่อมเคี้ยวกินนะครับ
ไปไหน
สาขาพังคะซึ่งกำกรรมนะครับซึ่งลุกขา
เดี๋ยว
วัยวะก็คืออวัยวะของร่างกายที่อย่าง อันบุคคลโยกบุคคลเข้ามา พึงหักซึ่งคือกิ่งไม้สาขาซึ่งลุกขาอวัยวะอันบุคคลพึงหักคือกิ่งไม้เมอันอันเรานะครับอันวิเศษณะและอันตัวมันเองอันเราหักลงโอพัก โคพัก คังจะนะโอพักแล้วโอพักแต่ไป สะกดด้วยคอควายก็เลยเป็นโอพักโคพัก คังจะนะครับ หักลงแล้วและหักลงแล้วซ้ำนะครับจะด้วย โอเคประธานขึ้นใหม่อาหังอันว่าเราโยกเข้ามา ปิวามิย่อมดื่มกรรมก็คือปานียานิซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มทั้งหลายเนี่ยเป็นกรรมแล้วขยาย เป็นบทขยายอาวิลานิ อันขุ่นมัวอาวิลานิด้วยนะครับ อันขุ่นมัวด้วยเป็นวิเศษณะนะครับ โยกประธานมาเมเมื่อเรานะครับเมื่อคืออะไรประโยค อนาทรนะครับ เมื่อเราประธานกิยา อุต ตินนัสสะนะครับอุขึ้นลงอวะโอลงออกข้างบนก่อนโอคาหันตัสสะโอลงนะครับอย่างลงอันตะอยู่นะครับ ยังลงอยู่แล้วก็ เอ่ออุตตินนัสสะอุขึ้นก็คือข้ามขึ้นแล้วนะครับ หัตถินิโยนะครับอันว่าเป็นประธาน อันว่าช้างพังหัตถินินะคือช้างพังตัวเมียเดี๋ยวทั้งหลายนะแจกอย่างคารุหรือเปล่าคารุคารุโวคารูนะครับ คารุคารุโวคารูอ๋อไม่ใช่อันนี้แจกอย่าง เอ่อกัญญากัญญโยกัญญานะน่าจะกัญญา เอ่อแล้วไปอุปนิสังสันติโยเข้าไปนะอุปะเข้าไปเสียดสีคือสัง คะนิสังคะเข้าไปเสียดสีอันตะอยู่ กายังซึ่งกายกรรมนะครับ กิริยาใหม่ขันฉันติย่อมไปนิกิยาคุณภาค ย่อมไปครับกิริยาคุณภาคของประโยคนี้นะครับ ขัดฉันติสองเส้นคุณภาค ย่อมไปนะขึ้นประโยคใหม่ยันยูนะเป็นนิบาตนะครับกาไลหนออาหังอันว่าเราเอโกผู้เดียวเป็นวิเศษณะ เอ่อวูปะ วูปะกะโถหลีออก แล้วนะครับแปลงตะเป็นตัถะนะออกแล้วจากฝูง คะนำหาจากก็คือปัญจมีจากฝูงกิยาพึงอยู่ตายตพะพึงอยู่อ๋อนี่เป็นอาขยา พึงอยู่คุมภาคพึงแล้วก็วิหาระอยู่อิติดังนี้อิติดังนี้ ซ้ำสองทีครับ ประโยคถัดไปขึ้นนิบาตก่อนอัตถโขครั้งนั้นแลประธานโสหัตถินาโคอันว่าช้าง นาโคตัวประเสริฐโสนั้นนะครับ อัปปะกัมมะนะหลี ออกนะอุอัปปะ อัปปะกัมนะหลีออกมะมะแล้วนะครับ ยูถาจากโขงนะครับประธานตัวที่หนึ่งปาริเลยกังอันว่าป่าชื่อว่าปาริเลยกะ ตัวที่สองครับลักขิตวนะสัตโดอันว่าชัดนะครับสัตโดแปลว่าชัดชื่อว่าลักขิตะลักขิตวันอันที่สามพัทธสาระมูลังอันว่าโคนมูลังแปลว่าโคนแห่งต้นลังสาระสาระต้นลังพัทธะอันเจริญนะครับโยกอัตถิเข้ามามีอยู่เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าโยกิยาวิหารติย่อมประทับอยู่เยนะ ทิสาภาเคนะโดยส่วนของทิศใดอุปสังกมิ นะก็คือเข้าไปเฝ้าแล้วคุมภาคนะตัวนี้ เออ เตนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศนั้นยตะนะครับประโยคนี้ แล้วก็มาจัปนะก็แลนะขึ้นประธานใหม่โสหัตถิ นาโคอันว่าช้างตัวประเสริฐนะนาโคช้างตัวประเสริฐ แล้วก็มาอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วแต่พูดครั้งที่สองก็เลยเติมว่าคันคันเข้าไปเฝ้าแล้ว นะครับ วันที่ตวาถวายบังคมคือจบจบแล้วซึ่งพระพระควันตังซึ่งพระผู้มีพระเจ้านะเป็นกรรม ต่อไปกิยาโอโลเกนโตแลดูอยู่กิยาต่อไปอธิสวาเห็นแล้วนะอันนี้กิยาระหว่างทั้งหมดเลยนะครับ กินเอ่อกินจิโยวัตถุเข้ามาวัตถุซึ่งวัตถุกินจิอะไรอะไรอันอย่างอื่น